สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมกระบะสี่ประตูน่าใช้หนึ่งคัน รถสวยรถเดิมมากๆนะครับ กับคันนี้ครับ Nissan Navara สี่ประตู เกียร์ธรรมดา เครื่อง สองพันห้า ดีเซลเทอร์โบครับ รถพร้อมใช้มากๆนะครับ ตัวสูงจากโรงงาน สีสวยๆ สภาพดีๆ นำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหากระบะนะครับ จะสดจะผ่อนจัดไปครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครดิตดี ออกรถศูนย์บาทก็ได้นะครับ ผ่อน สี่พันหนึ่งร้อย โดยประมาณ ผ่อนได้ ห้า ปีนะครับ ผ่อน ห้า ปีชิวๆนะครับ เอาไปต่อยอด อำนวยความสะดวกเดินทางใกล้ไกลนะครับ รถโดยรวมถือว่าสวย คัดเช็คเก็บงานเรียบร้อย มาชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรี สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง ก็มีบริการจัดส่งให้นะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ รถเดิมๆแบบนี้ที่นำมาฝาก นาวาร่า ทนทานอะไหล่หาได้สบายครับ ตระกูลฟอนเทียนั่นแหละครับ ก็พัฒนาขึ้นมาเป็นนาวาร่า ชื่อมันก็จะมาเป็นแบบนี้นะครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาถูกใจเข้าใจสนใจไปชมไปเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถโดยรวมถือว่าสวยครบจบกับราคาและสภาพก็น่าสนใจนะครับ จะสดจะผ่อนเตรียมตัวนะครับ จัดโปรโมชั่นให้แล้วนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ภายในระบบไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้า กว้างนั่งสบาย ขึ้นลงสะดวกสบาย เอาไปใช้งาน เอาไปต่อยอด เอาไปเดินทางขนของเดินทางได้หมดครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อม และสมาชิกสนใจก็โทรเจรจานะครับ กับเกียร์ธรรมดาเครื่อง สองพันห้า ดีเซลเทอร์โบนะครับ รถใช้งานปกติมาลองขับได้เลยครับเป็นตัวเลือกกับสมาชิกนะครับ ใครหารถกระบะ สี่ ประตู เน้นสีขาว เน้นตัวสูง กับราคาไม่ถึง สองแสน ตัวนี้ก็น่าสนใจครับ กับโปรโมชั่นสวยๆ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ดูสภาพภายในโดยรวมถือว่าแจ่มเลยครับ กับราคาและสภาพแบบนี้ ตัดสินใจดูได้เลยครับ เป็นเครื่อง สองพันห้า ดีเซลนะครับ ดีเซล รถพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ การใช้งานการซ่อมบำรุงดูแลตามแฟนเพจแฟนคลับของกลุ่มนาวาร่าก็ได้นะครับ คันนี้ก็เดิมๆนะครับ สวยๆ คัดเกรดมาให้นะครับ เป็นเกียร์ หก สปีดนะครับ ปี สองพันสิบ สีสวยๆ สภาพดีๆนะครับ ยางก็เปลี่ยนมาใหม่แล้วครับ ไมล์แท้ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ฝากให้สมาชิกได้เลือกได้ชมนะครับ มีรถลงอยู่ทุกวันนะครับ ก็เลือกที่ชอบจัดที่ใช่ซื้อที่ไหว จะได้ใช้รถคันใหม่ได้อย่างมีความสุขและใช้ได้อย่างสบายใจนะครับ โดยรวมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับ Nissan Navara ตัว สี่ ประตู เครื่อง สองพันห้า นะครับ